สวัสดีครับ กลับมาพบกับตาณูกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับตาณูก็จะมีสาระดีๆเอามาฝากทุกคนกันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตาณูจะมาพูดถึงในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ไฟเตือนต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่ระบบของ รถยนต์นะครับ มีการทำงานที่ผิดปกตินะครับ หรือว่ามีปัญหาเนี่ย เขานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์ติดขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงให้เรารู้ว่าตอนนี้ระบบของรถยนต์มีปัญหานะครับ แต่ก็จะมีอีกหลายท่านสงสัย เพิ่มเติมกันอีกว่า แล้วไอ้ถ้าสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆที่หน้าปัด ฟิวส์มันเกิดมีปัญหา ไฟมันเกิดมีปัญหา รถ มีความบกพร่องแต่ ไฟมันไม่แจ้งเตือนล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าระบบไฟ ที่แจ้งเตือนเนี่ย มันมีหรือไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้ตาณูก็เลยจะ พามาดูการรีเช็คนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับ ที่จะเช็คได้ว่าสัญลักษณ์ไฟต่างๆที่หน้าปัดมันสามารถแจ้งเตือนได้ไหมถ้ารถเกิดการทำงานบกพร่องหรือว่ามีปัญหานะครับ วันนี้ตาณูจะมาคลายข้อข้องใจทุกคนกันนะครับผมลำดับแรกนะครับ ให้เรากดสวิตช์ไฟหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเป็นรถทั่วๆไปที่ใช้กุญแจบิดสตาร์ทนะครับก็คือเปิดไฟไปที่ตำแหน่ง เอ ซี ซี นั่นเองนะครับผมกดไฟหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ไฟเลี้ยงระบบนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับผม แล้วก็ให้กดนะครับตัว Reset Trip ไมล์นะครับถ้าปกติที่เป็นรถรุ่นเก่านะครับก็คือจะเป็นปุ่มเป็นก้านๆนะครับให้กดแช่ไว้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะกดสวิตช์ไฟ on นะครับ กดสวิตช์ไฟ on แล้วนะครับปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่และปิดไฟหน้านะครับหลังจากนั้นกด Reset Trip ไมล์สามครั้งนะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์นะครับ ไฟโชว์ต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะติดขึ้นมาทันทีนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าสัญลักษณ์ไฟต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์จะติดครบทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ระบบของรถยนต์มีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆบนหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะแจ้งให้เราทราบได้ว่าตอนนี้รถเรามีความผิดปกตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีรีเช็คสัญลักษณ์ไฟต่างๆบนหน้าปัดง่ายๆนะครับซึ่งเราสามารถทำได้แล้วก็จะได้สบายใจนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้รถแล้วระบบมันผิดปกติเนี่ยไฟเตือนต่างๆบนหน้าปัดเนี่ยมันก็จะสามารถแจ้งเตือนเราได้ทันทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีรีเช็ค ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ง่ายๆนะครับที่เราสามารถทำเองได้นะครับ รถรุ่นเก่าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าท่านใดรู้สึกนะครับว่าคลิปนี้ที่ตาณูทำออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ ยังไงตาณูฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาณูทำคลิปดีๆกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ตาณูลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ